สวัสดีค่ะทุกคน เมนูของหวานของเราวันนี้เป็นของหวานที่ทำง่ายๆ อย่างวุ้นกะทิอัญชันนะคะ ดอกอัญชันที่เราใช้วันนี้เป็นดอกอัญชันสดนะคะ ถ้าหาดอกอัญชันสดไม่ได้จะใช้เป็นดอกอัญชันแห้งก็ได้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ก็ตามภาพเลยค่ะ เราจะเริ่มจากส่วนที่เป็นน้ำดอกอัญชันก่อนนะคะ เริ่มจากการต้มน้ำดอกอัญชันให้ออกสีก่อนค่ะ คราวนี้เราทำทานแค่2แก้วนะคะ เราก็จะใส่น้ำลงไปแค่ 300 ml พอแล้วนะคะ พอสีดอกอัญชันของเราเข้มดีแล้วเราก็จะตักดอกอัญชันออกนะคะ คราวนี้เราต้องการสีฟ้าเราก็เลยไม่ได้เติมมะนาวลงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ผงวุ้นลงไป1ช้อนชานะคะ ค่อยๆละลายนะคะ คนให้ผงวุ้นของเราละลายให้หมดด้วยนะคะ ก่อนจะเติมอย่างอื่น พอผงวุ้นของเราละลายหมดแล้ว เราก็จะเติมน้ำตาลลงไป2ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครชอบหวานจะเติมมากกว่านี้ก็ได้ค่ะ พอน้ำตาลละลายหมดแล้วนะคะ เราก็ต้องเคี่ยวต่อไปจนกว่าน้ำจะเดือดนะคะ พอวุ้นของเราเดือดได้ที่แล้วเราก็จะเอามาเทลงพิมพ์เลยค่ะ ของเราก็ใช้เป็นแก้ว2ใบนะคะ ถ้าที่บ้านใครมีพิมพ์จะใช้เป็นพิมพ์ก็ได้นะคะ พอเทใส่พิมพ์เสร็จแล้วเราก็จะตั้งทิ้งไว้สักพักเพื่อให้วุ้นของเราเย็นตัวลงหน่อยก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใส่ตู้เย็นในทันทีนะคะ ไม่อย่างนั้นตู้เย็นเราอาจจะทำงานหนักเกินไปได้นะคะ พอหายร้อนแล้วเราก็นำไปใส่ตู้เย็นเพื่อให้วุ้นเซ็ตตัวนะคะ คราวนี้เราก็จะไปเตรียมในส่วนของกะทิกันนะคะ เพื่อให้กะทิของเรามีสีฟ้าเราก็จะใส่ดอกอัญชันลงไป 2-3 ดอกนะคะ คราวนี้เราใช้เป็นกะทิกล่องอบควันเทียนนะคะ เราจะเติมน้ำลงไปเล็กน้อยเพื่อให้ไม่ให้กะทิของเราข้นจนเกินไปนะคะ จากนั้นเราจะเติมน้ำตาล1ช้อนโต๊ะแล้วก็ผงวุ้น1ช้อนชานะคะ เคี่ยวไปจนกว่ากะทิของเราจะเดือดนะคะ พอกะทิเริ่มเดือดเราก็จะตักดอกอัญชันออกนะคะ เราก็จะได้น้ำกะทิที่มีสีฟ้าจางๆตามในรูปเลยค่ะ จากนั้นเราจะเอาวุ้นดอกอัญชันที่เซ็ตตัวแล้วนะคะ มาเติมหน้ากะทิลงไปค่ะ เสร็จแล้วก็ทำเหมือนเดิมค่ะ ตั้งให้คลายความร้อนสักพักหนึ่งก่อนจะเอาใส่ตู้เย็นนะคะ พอวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วเราก็จะเอาออกมาจากตู้เย็นได้แล้วค่ะ ของเราจะแต่งหน้าด้วยดอกอัญชันนิดหน่อยค่ะ เพื่อความสวยงาม